สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ปิ๊กโอลิมปัสนะฮะบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับบ้านอีกหลังหนึ่งครับ ที่อยู่ในถนนหทัยราษฎร์นะครับ เป็นโครงการหมู่บ้านวิลล่าจามจุรีนั่นเองนะฮะ บ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับ บ้านหลังนี้สวยงามมากเลยฮะ ขนาดเนื้อที่ 54.5 ตารางวา บ้านหลังใหญ่เลย ภายในจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูบ้านกันเลย ไปเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะฮะ เดี๋ยวพาดูโดยรอบก่อนนะฮะ นี่คือถนนทางเข้ามานะฮะ ก็กว้างขวางนะครับผม ด้านหน้านะครับ ครับ แล้วก็ในซอยนะฮะ ด้านหน้าบ้านนะครับ หลังนี้นะฮะ ก็สามารถจอดรถได้ประมาณ 1 คันนะฮะ ดูด้านหน้าฮะ กว้างเหมือนกันนะครับ โครงการนี้นะฮะ เป็นวิลล่าจามจุรีนะครับผม ก็จะอยู่ที่ถนนหลักหทัยราษฎร์เลยนะฮะ เข้ามาจากซอยนิดนึงนะครับ หลังนี้นะครับขนาดเนื้อที่ 54.5 ตารางวานะฮะ หลังนี้แถมเฟอร์ครบเลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ กระเบื้องด้านล่างปูแกรนิโต้นะฮะ ก็ตรงนี้จะใกล้สวนหย่อมนะฮะ ใกล้สวนหย่อม ใกล้ฟิตเนสสระว่ายน้ำฮะหลังบ้านไม่ติดใครนะครับ หลังนี้ถือว่าโอเคเลยสวยเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเลยนะฮะ นี่ฮะก่อนเข้าไปดูข้างในนี่ฮะเดี๋ยวให้ดู โรงจอดรถนะฮะหลังคานะครับเขาทำให้สวยงามเลยนะฮะดูเลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับ คือจริงๆแล้วกว้างนะฮะด้านหน้าน่าจะจอดได้2คันนะครับ แล้วก็ในบ้านอีก2คันนะครับ พื้นที่ใหญ่มากนะครับ โดยรอบนะครับ รอบบ้านก็จะเทหินต่างๆ ให้ครบเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างบ้านก่อนเลยครับในรอบโดยรอบก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ มีปั๊มน้ำ แทงน้ำให้ครบนะฮะด้านหลังนะครับ ก่อนจะเข้าไปดูข้างในเราดูรอบๆก่อนแล้วกันนะฮะโซนนี้น่าจะออกมาเป็นโซนซักผ้านะฮะซักแห้ง แต่พื้นที่เขาเยอะฮะสามารถเดินได้รอบบ้านได้เลยนะครับนี่ฮะก็จะมีสวนเล็กๆนะครับ ตรงนี้สามารถเดินได้รอบเลย นะฮะ ไหนๆมาแล้วเดี๋ยวพาเดินรอบไปด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งเลยก็ได้ฮะ ครับ หลังนี้พื้นที่เยอะมากเลยนะฮะ ก็ สะดวกสบายมาง่ายนะฮะ ตรงนี้ก็จะใกล้ ตลาดหทัยมิตรนะครับ แล้วก็ เชื่อมตัดกับถนนเลียบคลองสองซาฟารีเวิลด์แฟชั่นออกได้หลายทางครับ เข้ามีนบุรีก็ง่ายนะฮะนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมาทะลุด้านนี้ฮะหลังบ้านนะครับ สามารถเดินได้รอบบ้านเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ นี่ขนาดข้างนอกนะฮะก็น่าอยู่ครับร่มรื่นเพราะว่าเขาใส่ปูหินแล้วก็ใส่ต้นไม้ต่างๆ ให้ดูเขียวสบายตานะครับ นี่เลยนะครับ พื้นที่ก็ใหญ่นะฮะ 54.5 ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะฮะเป็นต้นสน หรือเปล่านะฮะน่าจะใช่นะฮะ นี่เลยครับ นี่เลยเข้ามาก็จะเป็น ทะลุมาโรงจอดนะฮะด้านหน้าบ้านนะครับเนี่ยฮะเขาใส่ หลังคาเมทัลชีทให้นะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในบ้านกันเลยนะครับ นี่เลยนะฮะ โอ้เข้ามาสวยงามมากเลยนะฮะ ดูไฟโชว์เขาก่อนนะครับโอ้โหดูหรูหรามากเลยนะฮะ นี่ครับผม บ้านหลังนี้เขาออกแบบมาสวยงามจริงๆฮะนี่ฮะนี่คือชั้นทีวี ได้ตามที่เห็นนี้เลยนะครับผม ชั้นทีวีนะฮะ โต๊ะทานข้าวชุดรับแขกนี่เลยฮะเข้ามาที่เห็นยังไงที่ตามวิดีโอคลิปนี้ฮะ ก็คือแถมตามนี้เลยนะครับโอ้สวยงามมากเลยครับ รวมถึงม่านนะครับ แล้วก็แอร์นะฮะชั้นล่างนะฮะได้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยฮะ หลังนี้ขนาดเนื้อที่ 54.5 ตารางวานะฮะดู ผมชอบจริงนะฮะ หลายๆหลังมา เจอหลังนี้ก็สวยจริงฮะนี่ฮะนี่โต๊ะทานข้าวนะครับผม นี่นะฮะไฟดู หรูหรามากเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวด้านหลังนะฮะที่ผมพาเดินรอบเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้ฮะเนี่ยครับตรงโต๊ะทานข้าวนี่จะมองออกไปเห็นวิวนะฮะมีม่านมีอะไรให้ครบเลยนะครับโต๊ะทานข้าวแถม 1 ชุด 6 ตัวนะครับนี่ฮะโต๊ะนั่ง 6 ท่านเลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่คือชั้นล่างนะฮะเดี๋ยวจะมองออกไปด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดมองจากมุมนี้เข้าไปนะฮะก็ สวยงามเลยฮะ นู่นเลยครับผม วิลล่าจามจุรีฮะติดถนนหทัยราษฎร์เลยฮะเข้ามาซอยหทัยราษฎร์นิดเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ก่อนเราจะไปดูด้านบนนะฮะเดี๋ยวเราพาดูข้างล่างก่อนนะครับ แยกจากโซนเมื่อกี้นะฮะที่เราเดินมาจากครัวแล้วก็ทางเข้ามานะฮะโทษทีเดินมาจากหน้าบ้านแล้วก็โต๊ะอาหารนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น โซนห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนเลยนะครับ ห้องน้ำเข้ามาปุ๊บนะครับ นี่เลยนะฮะมี กระจก ติดสวยเลยแล้วก็ ห้องน้ำนะครับ ก็เป็นห้องน้ำข้างล่างนะฮะมีกระจกติดกระจกติดให้ครบเลยนะครับโอเคถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่เลยต่อกันเลยนะครับ นี่ฮะ ห้องครัวก็ออกแบบ น่ารักดีนะฮะดูด้านบนก็จะมีไฟ สวยงามมากเลยนะฮะ ห้องครัวก็จะสามารถทะลุออกไปรอบนอกบ้านได้เหมือนกันนะครับ ที่เราเดินสักครู่นี้นะฮะครัวก็จะใส่ ทำเคาน์เตอร์ทำซิงค์อะไรต่างๆให้ครบนะครับ ปูกระเบื้องมีมูลี่ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะแถมตัวหูดูดควันให้1ตัวนะครับแล้วก็เตาแก๊สให้2หัวนะครับ แล้วก็โซนตรงครัวเนี่ยฮะเดินออกมานะครับผมก็จะทะลุออกมาทาง ข้างบ้านได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซน แทงน้ำปั๊มน้ำตรงนี้ฮะที่เป็นโซนหลังบ้านนะครับตรงนี้ก็เอาไว้เป็น ลานซักผ้าอะไรต่างๆได้นะฮะตรงนี้ที่เชื่อมไปที่จอดรถตรงหน้าบ้านที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ครับผม โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างในเลยฮะ สวยงามนะครับนี่ฮะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หูดูดควันนะครับแล้วก็ ตัว เตาแก๊สนะครับที่ทำกับข้าวนะครับผม สวยงามนะฮะ โอเคสำหรับด้านล่างก็ลงตัวดีครับน่าอยู่ ก็ถือว่ากว้างฮะหลังใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันเลยนะครับ สวยมากครับสวยมาก โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยนะครับ หมู่บ้านนี้นะฮะเป็นหมู่บ้านวิลล่าจามจุรีรามอินทราหทัยราษฎร์นะครับผม โครงการนี้ก็จะอยู่ใกล้ครับ ตลาดหทัยมิตรนะครับ อยู่ใกล้สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะครับมีทางแยกย่อยไปหลายทางบิ๊กซีเลียบคลองสองนะฮะตัดไปแฟชั่นได้นะครับผม ตรงนี้ฮะโอ้โหมันสวยมากเลยครับเนี่ยฮะสูงลิบเลยนะฮะแล้วก็จะมีไฟให้ตรงนี้สวยๆหนึ่งอันนะครับทางขึ้นนะครับผมตรงบันไดนะฮะโอเค ตรงนี้เป็นบ้าน2ชั้น 54.5 ตารางวานะฮะหลังนี้นะ3ห้องนอน3ห้องน้ำเลยนะครับผมพื้นข้างล่างเนี่ยเขาปูกระเบื้องแกรนิโต้ให้นะครับแล้วก็พื้นชั้นบนเนี่ยของเราปูด้วย SPC นะครับ ก็ข้อดีฮะ ปลวกไม่กินนะฮะไม่ต้องเจอปัญหาปลวกหรือเจอปัญหาในส่วนของตัวน้ำ ที่เป็น เวลาเจอน้ำแล้วเปื่อยนะฮะ โอเคขึ้นมาข้างบนโอ้ยเหนื่อยเลย <laughs> เนี่ยฮะสวยงามมากเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำด้านบนก่อนเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามแยก นะครับแยกในส่วนของ ที่อาบน้ำแล้วก็ในส่วนของตัวอ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกนะครับ ตรงนี้เขาจะมีห้องกระจกกั้นนะครับระหว่าง ที่อาบน้ำให้นะฮะแล้วก็มี shower ให้สวยเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ถัดมานะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำห้องนอนนะครับ ที่เป็นห้อง Master Bedroom เลยนะครับ ห้องนี้ผมต้องบอกว่า สวยงามนะฮะผมชอบมากเลยนะครับ เนี่ยนะฮะเห็นไหมครับโอ้เข้ามานี่สวยเลย ได้เตียงนอนหนึ่งอันนะฮะหนึ่งเตียงนะครับ ก็น่านอนมากเลยนะฮะนี่คือห้องนอน ห้อง master นะฮะ นี่เลยนะครับ มีไฟมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ ห้องนอนนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดทะลุออกไป ตรงระเบียงได้นะครับ ระเบียงก็กว้างนะฮะกว้างมากเลย ดูหน้าบ้านได้นะครับผมเปิดให้ดู นี่เลยนะครับ เปิดออกไปก็สามารถมองข้างนอกมองวิวได้เลย มีระเบียงนะฮะก็สามารถรับลมชมวิวได้เลยนะครับ สามารถมองออกไปด้านหน้าได้เลยนะฮะ นี่เลยโอ้โหเย็นมากเลยนะครับ ระเบียงกว้างนะฮะดูดิฮะนี่นะครับ นี่มองวิวออกไปข้างนอกได้สบายเลยนะครับ เย็นฮะเปิดประตูมาเย็นเลยไม่ต้องติดแอร์เลยนะครับ นี่หน้าหนาวฮะหน้าหนาวไม่ต้องติดแอร์ ฮะสวยงามไหมฮะออกมารับลมชมวิวได้เลยนะครับ แถมม่านให้เรียบร้อยนะฮะม่านแล้วก็มีม่านใสกรองให้อีกชั้นหนึ่งนะครับม่านสีขาวๆเมื่อสักครู่นี้ครับ สวยนะฮะหลังนี้ เนี่ยครับน่านอนเลยนี่ฮะ สวยงามมากครับได้ตามนี้เลยนะฮะ ตรงห้องนอนนี้นะฮะก็จะมีชั้นเคาน์เตอร์เนี่ยครับผม ทำเป็นเคาน์เตอร์ วางทีวีชั้นวางทีวีวางของวางอะไรได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องตรงนี้เขาจะมีตู้เสื้อผ้าที่เป็น built-in นะฮะ นี่ฮะสวยงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนี้สวยงามเลยนะครับ ในห้องน้ำห้องนี้นะฮะก็จะมี shower มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะแล้วก็ตัวห้องอาบน้ำเนี่ยเขาจะทำกระจกกั้นนะครับ นี่เลยสวยงามครับผม สวยงามสวยงาม กว้างเหมือนกันนะฮะนี่ครับ สวยเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันเมื่อกี้ หลังจากเข้ามาเห็นตู้ฮะนี่ครับ นี่ฮะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เขาทำ built-in เลยนะครับสำหรับห้องนี้นะฮะ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับผม ตู้ใหญ่มากเลยนะฮะ เราไว้สำหรับอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวนะฮะจะมีกระจกนี่ฮะ ที่แต่งตัวให้ตรงนี้นะฮะชั้นสวยๆเลยนะครับ นี่เลยครับ มองเห็นไหมฮะชัดไหมครับเนี่ยฮะเขาบิวเลยฮะ built-in เลยสวยงามมากเลยนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ แล้วก็จะมีห้องแต่งตัวให้เมื่อสักครู่นี้ฮะในซอกนั้นนะครับ โอเค ถัดมานะฮะจากห้อง Master Bedroom นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะห้องนี้ก็โอ้ถือว่า สวยเหมือนกันนะฮะวิวดีนะครับแถมม่านแถมอะไรให้ครบนะครับสามารถมองวิวจากด้านนอกได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ วิวข้างบ้านได้เลยนะครับ หลังบ้านไม่ติดใครนะฮะหลังนี้ จุดเด่นแต่จะเห็นเป็นสวนมะม่วงนะฮะด้านหลังจะเป็นสระว่ายน้ำนะฮะเห็นไหมฮะตรงนั้นนะครับมองสระว่ายน้ำได้เลยน่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ของสโมสรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ น่าจะเป็นของโครงการนะครับนี่ฮะวิวสวยนะฮะจะมีระเบียงเดิน ชมวิวได้ด้วยฮะห้องนอนนี้นะครับผม มีม่านให้เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันครับที่อยู่ด้านบนนะครับผม นี่เลย ห้องนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับวิวก็สามารถมองออกไปเห็นวิวได้เช่นเดียวกันนะฮะดูฮะ เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านในนะฮะ หลังป่ามะม่วงไปโอ้มะม่วงดอกเยอะดีจังเลยนะครับวิวดีครับตรงนี้ฮะแล้วก็สามารถมองวิว ข้างบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ฮะ เห็นวิวข้างบ้านของตัวเองได้เลยนะฮะนะฮะสวยๆเลยต้นไม้พอมันโตขึ้นมามันก็จะร่มรื่นนะฮะ โอเคโอ้น่าอยู่ฮะหลังนี้นะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำกับพื้นที่ 54.5 ตารางวาหมู่บ้านวิลล่าจามจุรีหทัยราษฎร์นะครับติดถนนหทัยราษฎร์เลยนะฮะหลังนี้โอ้สวยงามมากเลยนะครับก็หากสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับหมู่บ้านวิลล่าจามจุรีหทัยราษฎร์ก็สามารถโทรหาผมได้เลยครับปิ๊กโอลิมปัส 0820394495 นะครับปิ๊กโอลิมปัสบ้านและที่ดินครับผม เป็นยังไงบ้างครับผมกับบ้านหลังนี้นะฮะวิลล่าจามจุรีนะครับที่ผมได้พาท่านผู้ชมได้ชมทั้งภายในภายนอกชั้นบนชั้นล่างนะครับ หลังนี้นะฮะขนาดเนื้อที่ 54.5 ตารางวา3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับเป็นบ้านที่หลังใหญ่ทีเดียวนะครับจอดรถได้3คันนะฮะอยู่ใกล้ สวนนะครับใกล้สวนหย่อมใกล้สระว่ายน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นติดถนนหทัยราษฎร์นะครับต้นซอยนะครับเข้ามานิดเดียวนะครับผมหากเป็นเจ้าของนะครับอยากเป็นเจ้าของหลังนี้นะครับโทรหาผมได้เลย 0820394495 ปิ๊กโอลิมปัสบ้านและที่ดินนะครับก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะผมจะใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ผมจะทำการอัพคลิปอัพโหลดรีวิวให้โดยด่วนเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ